ผมได้ยินเรื่องราวที่ว่า คุณครูสอนศิลปะได้นอกใจสามี ซึ่งเป็นครูใหญ่ของโรงเรียน แต่ความจริง เรื่องต่อไปนี้เป็นของผู้ชายที่ชื่อแซม ซึ่งหาเงินจากความลับของคนอื่น คุณคิดว่าเขานั่นเองเป็นคนยังไง เขานั่นเองทำได้ยังไง ถ้าอยากรู้ก็ไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนผมชื่อแซม ผมเรียนในวิทยาลัยและก็มีงานอดิเรกที่ไม่ธรรมดา และสามารถทำรายได้ให้กับผมได้อีกด้วย คุณอาจจะเคยได้ยินคนอื่นที่ว่า มีงานอดิเรกบางอย่าง เช่นการสะสมสิ่งของ อย่างเช่นพวกสติกเกอร์ หรือว่าหนังสือการ์ตูนต่างๆ หรืออาจจะเป็นพวกเข็มกลัด และสแตมป์ก็สะสมได้เช่นกัน หรือบางคนอาจจะชอบสะสมแม่เหล็ก ที่นำมาใช้ติดตู้เย็น คือประมาณว่าไปซื้อเป็นของที่ระลึกมาจากประเทศต่างๆ และนำมาติดตู้เย็น ประมาณนี้ก็มีเช่นกันนะครับ แต่เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมทำอย่างแน่นอน ประเด็นก็คือสิ่งที่ผมสะสมก็คือ ความลับของคนอื่น คือผมได้บังเอิญไปรู้ความลับของคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ และผมก็นำความลับนี้มาเปลี่ยนเป็นเงิน ซึ่งสร้างรายได้ให้กับตัวผมเอง ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ ถ้างั้นผมก็ขอให้คุณดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบ คุณจะได้รู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ผมยังคงจำความลับชิ้นแรกที่ผมได้รับรู้มา และที่สำคัญก็คือ ผมก็ได้เรียนรู้วิธีหาเงินจากความลับของคนอื่น ผมทำยังไงบ้าง มาดูกันเลยนะครับ โดยเริ่มต้นเมื่อตอนที่ผมเรียนที่ชั้นมัธยม แน่นอนว่าผมและเพื่อนๆของผมหลายคน ก็มักจะมีความใฝ่ฝันตามประสาเด็กมัธยม ว่าอยากจะเรียนให้จบ แล้วก็ไปเรียนในมหาวิทยาลัย แล้วก็ไปทำงาน แน่นอนว่าการทำงานมันก็เพื่อมีรายได้ เพราะผมก็อยากจะมีเงินสำหรับซื้อของที่ผมอยากได้เช่นกัน ความจริงผมก็ได้เงินจากพ่อแม่ในระหว่างเรียน แต่แน่นอนว่าระหว่างนั้น ผมก็ยังสามารถหางานพาร์ทไทม์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการพาสุนัขไปเดินเล่น หรือเป็นคนส่งพิซซ่าในวันสุดสัปดาห์ หรืออาจจะไปขายไอศครีมในช่วงวันหยุด ผมก็เคยทำเช่นกัน แต่ว่าทุกครั้งที่ผมบอกพ่อแม่ ว่าผมตั้งใจทำงานเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เพื่อให้ตัวเองมีรายได้ พ่อแม่ก็มักจะห้าม ไม่ให้ผมทำเช่นนี้โดยเด็ดขาด ท่านทั้งสองบอกว่ามันจะทำให้ผมเสียสมาธิในการเรียน ซึ่งการเรียนนั้นสำคัญกับผมมาก และพ่อแม่ก็ให้เงินผมมากขึ้นอีกด้วย และผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เกี่ยวกับเรื่องการทำงานพาร์ทไทม์หรือว่าเรื่องเงินจากพ่อแม่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงก็ตามผมก็ยังมีความคิดที่ว่า อยากจะมีงานเล็กๆน้อยๆทำเพื่อเป็นรายได้เสริม เพื่อผมอยากจะมีเงินซื้ออะไรที่มากขึ้น ก็ประมาณนี้แหละครับ จนกระทั่งมาถึงช่วงหลังเลิกเรียนของวันหนึ่ง ผมและเพื่อนก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับการเล่นเกม ในระหว่างนั้นแต่เมื่อพูดคุยกันเสร็จ ทุกคนกลับบ้าน ผมจะต้องอยู่ทำความสะอาดห้องกายวิภาค เพราะวันนั้นเป็นเวรทำความสะอาดของผมพอดี ผมก็ได้เข้าไปทำความสะอาด ทั้งปัดฝุ่นชั้นวางของต่างๆ เก็บกวาดขยะ แล้วก็ทำความสะอาดอื่นๆ ภายในห้องกายวิภาคนั้น ผมก็เลยคิดว่านี่เป็นโอกาสดี ที่ผมจะได้ดูว่าในห้องนี้มันมีอะไรบ้าง เพราะว่ามันเป็นห้องที่ผมสนใจพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูก หรือว่ารูปปั้นหุ่น ซึ่งเป็นรูปปั้นคนที่เอาไว้สำหรับเรียนรู้เกี่ยวกับกายวิภาคนั่นเอง และอยู่ดีๆ ผมก็เดินไปเปิดตู้เก็บของตู้หนึ่ง ซึ่งภายในนั้นก็มีโครงกระดูกอยู่ ผมตกใจมาก แต่ผมก็พยายามสำรวจด้วยความระมัดระวัง ผมยังนำโทรศัพท์มือถือของผม มาถ่ายวิดีโอโครงกระดูกนั้นไว้ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปลง TikTok อีกด้วย อยู่ดีๆ ผมก็ได้ยินเสียงคนกำลังเดินมาทางนี้ แน่นอนว่าผมกลัวคนอื่นจะเห็น ว่าผมมาแอบดูสิ่งของต่างๆ ภายในห้อง ผมก็เลยรีบเข้าไปหลบซ่อนในตู้โครงกระดูกตู้นั้น แล้วผมก็ค่อยๆปิดตู้ เพื่อไม่ให้มีเสียง ผมแอบซ่อนอยู่ในตู้นั้นสักพักหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆ ก็มีคุณครูสอนวิชาชีววิทยา และก็คุณครูสอนภูมิศาสตร์ ซึ่งทุกคนในโรงเรียนก็รู้ว่า คุณครูทั้งสองนี้เป็นเพื่อนที่สนิทกัน แล้วก็ชอบพูดคุยซุบซิบเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ อีกด้วย และแน่นอนว่า ในวันนี้คุณครูทั้งสองเข้ามาในห้องกายวิภาคนี้ ก็ได้มีเรื่องคุยกันอีกเหมือนทุกครั้ง ใครจะไปคิดว่าการที่เดินเข้ามาในห้องกายวิภาคนั้น จะมีผมซึ่งแอบอยู่ในตู้เก็บโครงกระดูก ดังนั้นคุณครูทั้งสองคนจึงพูดคุยกันด้วยเสียงอันดัง และผมที่อยู่ในตู้ก็ได้ยินทุกอย่าง อย่างชัดเจน ในบางครั้ง คุณครูก็พูดด้วยน้ำเสียงที่มีอารมณ์ดุดัน และพูดคุยเรื่องส่วนตัวให้กันและกันฟัง ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องการทำงานในโรงเรียนหรอกนะครับ ในขณะที่ผมกำลังฟังอยู่ ผมรู้ทุกอย่างว่าทั้งสองคนนั้นพูดอะไรกันบ้าง ทั้งการซุบซิบนินทาคนอื่นๆ และก็เพื่อนร่วมงาน ผมได้ยินเรื่องราวที่ว่า คุณครูสอนศิลปะได้นอกใจสามี ซึ่งเป็นครูใหญ่ของโรงเรียน แต่ความจริง ผมก็ไม่ได้อยากจะมาฟังเรื่องราวแบบนี้หรอก เพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้อยากรู้จริงๆ แต่นั่นมันบังเอิญที่ผมมาได้ยิน แต่ข้อมูลนี้ถือว่าน่าสนใจ ดังนั้นผมจึงอดไม่ได้ที่จะฟังต่อ พอฟังไปฟังมาผมก็รู้ว่า คุณครูศิลปะนั้นได้เริ่มนอกใจสามี ตั้งแต่ช่วงงานเลี้ยงปีใหม่ที่ผ่านมานั่นเอง โดยแอบเป็นชู้อยู่กับคนอื่นอย่างลับๆ ซึ่งจะมีเฉพาะเพื่อนที่สนิทกันเท่านั้น ที่รู้เรื่องนี้ แล้วเมื่อครูทั้งสองคนพูดคุยกันจบ ทั้งสองก็ได้เดินออกจากห้องกายวิภาคนั้นไป หลังจากนั้นผมก็ได้ทำความสะอาดห้องต่อจนเสร็จ และรีบเก็บไม้กวาด ไม้ถูพื้นที่ผมใช้ แล้วผมก็รีบกลับบ้าน บางทีผมก็อยากจะนำความลับเหล่านี้ ไปเล่าให้คนอื่นฟัง แต่ว่าผมก็ไม่ชอบการนินทาคนอื่น ดังนั้นผมจึงไม่นำไปพูด แต่คุณรู้หรือเปล่าครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของผมทำให้ผมเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของคุณครูสอนศิลปะ ผมได้เห็นรูปภาพต่างๆ มีทั้งภาพครอบครัว ภาพลูกและสามี ดูไปดูมาอยู่ดีๆผมก็นึกอยากจะแกล้งคุณครูคนนั้นผมจึงอยากจะส่งข้อความไปหาคุณครูศิลปะโดยแกล้งทำเป็นพูดว่าผมนั้นรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่องานเลี้ยงปีใหม่ที่ผ่านมาและผมก็เห็นปฏิกิริยาของคุณครูศิลปะคนนั้นผมรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ผมกำลังทำมากคือตอนนี้ผมสร้าง Facebook ปลอมขึ้นมาเพื่อที่จะพูดคุยกับคุณครูแล้วผมก็เริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่คุณครูนอกใจสามีนั่นเองผมคิดว่ามากกว่า 90% คุณครูก็คงจะไม่สนใจข้อความที่ผมส่งไปหรอก เพราะว่าคุณครูไม่รู้ว่าผมเป็นใครเพราะผมได้ใช้ Facebook ปลอมนั่นเอง แต่เรื่องเราก็ไม่เป็นแบบนั้นคุณครูรีบถามผมทันทีว่าผมเป็นใครและต้องการอะไรเพื่อที่จะให้ผมปิดปากเรื่องนี้ไม่ให้นำเรื่องนี้ไปบอกใครผมก็นั่งคิดสักพักหนึ่งว่าผมต้องการอะไรสำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่าผมแค่อยากจะแกล้งคุณครูเล่นเฉยๆครูส่งข้อความมาหาผมอีกว่าขอให้ผมปิดปากเรื่องนี้อยากได้อะไรก็ว่ามาผมจึงลองคิดเล่นๆว่าอยากจะมีเงินสักนิดหนึ่งผมก็เลยบอกว่าให้ครูเอาเงินให้ผมทันใดนั้นคุณครูก็ตอบตกลงและบอกว่าจะนำเงินไปวางไว้ที่ใต้ม้านั่งตัวหนึ่งในสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน จากนั้นการสนทนาของเราก็สิ้นสุดลง พอถึงวันรุ่งขึ้นผมก็ลองเดินไปที่สวนสาธารณะที่อยู่ใกล้โรงเรียนพอผมดูว่าไม่มีคนอยู่แถวนั้นแล้วผมก็มองไปที่ม้านั่งแล้วก็ลองก้มดูใต้ม้านั่งแน่นอนว่ามันมีห่อสิ่งของบางสิ่งอยู่ใต้ม้านั่งจริงๆและภายในไม่กี่วินาทีผมหยิบห่อนั้นขึ้นมาเปิดดูมีเงินอยู่ในนั้นจำนวนหนึ่ง และแน่นอนผมไม่ทิ้งมันหรอกผมก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นเงินของผมเองนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมนำความลับของคนอื่นไปขายโดยที่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้มารู้ความลับอย่างนี้แต่ยิ่งคิดเรื่องนี้มากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งรู้สึกว่าผมสามารถหาเงินกับเรื่องแบบนี้ได้แต่ปัญหาก็คือแล้วผมจะไปหาความลับของคนอื่นมาจากไหนล่ะและอยู่ดีๆผมก็นึกออกว่าผมรู้วิธีที่จะล่วงรู้ความลับคนอื่นและก็นำมาขายแบบนี้เพราะปกติแล้วผมและเพื่อนก็มักจะนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน และส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พวกเด็กมัธยมไปที่นั่นโดยยังไม่อยากกลับบ้านหลังเลิกเรียนวันนี้ก็เช่นเดียวกันผมก็มาที่ร้านกาแฟอีกเช่นเคยแล้วอยู่ดีๆผมก็ปวดท้องจะเข้าห้องน้ำผมรีบไปเข้าห้องน้ำตอนนั้นห้องน้ำผู้ชายเต็มหมดแล้ว ผมทนไม่ไหวผมจึงแอบไปที่ห้องน้ำผู้หญิงโชคดีมากเพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครอยู่ผมก็เลยรีบเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิงเพราะว่าผมแทบจะทนไม่ไหวแล้วผมก็หวังว่าคงจะยังไม่มีใครเข้ามาในตอนนี้และคงจะไม่มีใครสังเกตเห็นผมด้วยแต่สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงสาวๆสองคนคุยกันแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร แต่ก็คิดว่าทั้งสองคนก็มาจากโรงเรียนเดียวกันกับผมนั่นเอง เมื่อพยายามฟังเนื้อหาที่ทั้งสองสนทนากันแล้ว ผมจึงมั่นใจว่าทั้งสองคนนี้คือรุ่นพี่ที่อยู่โรงเรียนเดียวกับผมนั่นเอง ซึ่งคนหนึ่งก็พูดคุยและก็บอกกับเพื่อนว่า เขาวางแผนที่จะหลอกแฟนหนุ่มของเธอ ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์เพื่อที่แฟนของเธอจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นนั่นเอง ผมคิดในใจว่านี่มันเรื่องล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก ผมยังคิดเลยว่า ผมรู้สึกสงสารแฟนหนุ่มของเธอมากสำหรับเรื่องนี้ ผมก็เลยลองเปิดประตูออกมาเบาๆ เพื่อดู แล้วก็สังเกตว่าคนที่พูดคุยกันนั้นเป็นใคร และแน่นอนว่าผมเดาไม่ผิด เพราะนั่นคือรุ่นพี่ที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับผมจริงๆ หลังจากนั้นผมกลับไปที่บ้านเลยในตอนเย็น ผมก็รีบไปเปิด Facebook แล้วก็ดูโปรไฟล์ Facebook ของรุ่นพี่คนนั้น เพื่อที่จะดูว่าเธอกำลังคบกับผู้ชายคนไหนอยู่ บางทีผมก็คิดว่า การที่รุ่นพี่คนนั้นจะหลอกแฟนหนุ่มของตัวเองนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ และผมก็รู้สึกสงสารแฟนหนุ่มของเธอมาก ผมจึงใช้ Facebook ปลอม แล้วก็ติดต่อไปหาแฟนหนุ่มของรุ่นพี่ และผมก็เริ่มสนทนา โดยบอกว่าผมเป็นผู้ปรารถนาดี และจะเปิดเผยความจริงอันโหดร้าย เกี่ยวกับแฟนสาวของคุณ และผมก็เล่ารายละเอียดต่างๆ ส่งข้อความให้ผู้ชายคนนั้น ตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าจะนำความลับนี้มาขายนะครับ คือตอนแรกผู้ชายคนนั้นก็ไม่เชื่อผม แล้วเขาก็บอกผมว่าไม่อยากให้ผมพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้อีก แต่หลังจากนั้นผมก็แค่แนะนำให้เขาไปพูดคุยกับแฟนสาวของเขา ให้ทำท่าทีเหมือนกับว่าตัวเองได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้ว ซึ่งดูจากการสนทนากันในครั้งนี้ ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจคำพูดของผมสักเท่าไหร่ แต่ว่าในวันรุ่งขึ้น เขาก็ส่งข้อความกลับมาหาผม และก็กล่าวขอบคุณผม และบอกผมว่าเรื่องเหล่านี้เป็นจริงทั้งหมด และอยู่ดีๆเขาก็บอกผมว่า จะให้เงินรางวัลเป็นการตอบแทน ที่นำเรื่องนี้มาบอกเขา แน่นอนว่าผมก็ไม่ได้ปฏิเสธ และผมก็ได้รับเงินจากใต้มานั่ง ในสวนสาธารณะอีกเช่นเคย นี่เป็นครั้งที่สองที่ผมสามารถนำความลับของคนอื่นมาขายได้ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ทำให้ผมมั่นใจได้ว่า ผู้คนยินดีที่จะจ่ายเงินสำหรับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวอย่างแน่นอน บางครั้งคุณก็สามารถที่จะรู้ความลับของคนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และใช้ความลับเหล่านี้เพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง ความลับมีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตามห้องน้ำผู้หญิง ในงานปาร์ตี้ หรือแม้แต่ในร้านอาหาร ที่พวกผู้หญิงชอบเข้าไปคุยกัน ถึงตอนนี้คุณก็อาจจะคิดว่า ผมต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆ เอาจมูกของตัวเองไปยุ่งกับเรื่องราวของคนอื่น แต่ยังไงก็ตาม การเข้าไปยุ่งกับชีวิตของคนอื่นนั้น ก็ถือว่าเป็นการผิดศีลธรรมอย่างแน่นอน แต่ผมก็ไม่คิดว่างานอดิเรกของผมงานนี้ จะไปทำร้ายใครหรอกนะครับ ผมยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลก และก็น่าตื่นเต้นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคุณได้รู้ความลับเล็กๆ น้อยๆ ของใครสักคน แล้วตอนนี้คุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าผมเป็นคนยังไง หรือคุณคิดว่าคนที่ถูกตำหนิควรจะเป็นคนอื่น ที่ทำให้ความลับของตัวเองรั่วไหล คุณสามารถคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และผมก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปวิดีโอนี้ และขอให้คุณติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อที่จะรอรับฟังเรื่องราวอื่นๆ จากช่องนี้ ซึ่งมีอยู่มากมายด้วยกัน และอย่าลืมนะครับ ว่าหน้าต่างมีหูประตูมีตา คุณเก็บความลับของคุณไว้ให้ดีๆนะครับ สวัสดีครับ